วิดีโอนี้อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับเพื่อนๆ เรามาดูข้อต่อของเจ้าเก้าอี้ตัวนี้กันนะครับ ข้อต่อส่วนที่เป็น วัสดุเสริมแรงนะครับ จะเรียกว่าเสริมดีกว่านะ ไม่ใช่ว่ารับแรง เพราะว่าตัวรับแรงจริงๆ มันจะเป็นแกนโลหะข้างในนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวเสริมแรงก็คือเป็นจอยที่ทำด้วย glass fill nylon ไนลอนเสริมใยแก้ว ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ช่วย ป้องกันหักนะครับ แต่เป็นตัวรับ แรงกดแรงบิดที่เกิดขึ้นจากการใช้งาน เวลาเรานั่งลงไป กดตัวหรือว่าเอนหลังพิงลงไปเนี่ยมันจะมีแรงบิดนะครับกระทำกับตัวข้อต่อ ซึ่งมันจะถูกดันออกหรือว่าจะโค้งเข้าจากน้ำหนักที่กดลงบนขานะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีเป็นแกน อยู่ในลักษณะที่ ผู้ใช้งานสามารถจะดึงออกมา เราจะเห็นว่า ตัวฮาร์ดแวร์ข้างในเนี่ยจะเป็นโลหะเห็นไหม แกนโลหะแบบผอมๆแบบนี้แล้วข้างบนก็จะใหญ่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแค่ตัวครอบเฉยๆ มันจะมีลวดสลิงนะครับอยู่ข้างในแบบนี้ แล้วพอเสียบเข้าไปมันก็จะเป็นเหล็กเสียบเหล็กนี่แหละ แต่ตรงนี้จะเป็นตัวประคองด้านบนตรงนี้เฉยๆ นะครับ ไม่ได้เป็นตัวรับแรงที่แกนเหล็กซะทีเดียว เพราะฉะนั้นแรงที่เกิดขึ้นจากการใช้งานนะครับ เวลาเรานั่งเนี่ย มันก็ยังกระทำจากเหล็กไปเหล็กเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ตัวนี้เป็นตัวประคองนะครับ ให้มันแน่นขึ้น แล้วก็เผื่อว่ามีการขยับนะครับ โอกาสที่มันจะ งัดแล้วก็แตกเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะครับ มีทั้งบนและด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างอันนี้ดึงไม่ได้นะครับ จะติดมาแบบนี้เลย ก็จะมีเฉพาะด้านบนตรงนี้ที่ดึงได้ แต่มันจะมีตัวเสริมทั้งสองฝั่งเลย หลายๆ จุดในเก้าอี้นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นหมุดโลหะทั้งหมดนะครับ ทั้งจุดหมุนได้ แล้วก็จุดยึดต่างๆ ที่เราเห็นนะครับ จะเป็นรีเวตแบบที่มีความหนาอยู่ ยึดลงบนโลหะ แล้วก็พินติดกันเลยนะครับ ตามข้อต่อข้อเชื่อมต่างๆ เห็นไหม จุดหมุนต่างๆ แล้วตัวขาเก้าอี้เองเนี่ย มันไม่ได้ตรงนะครับ มันจะโค้งเราสังเกตดูว่ามันจะมีความ แอ่นโค้งๆตรงนี้นะครับมานะครับ ซึ่งขาแบบนี้มันออกแบบมาให้เวลาพับเก็บแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกินพื้นที่น้อยนะครับ รวมถึง รับน้ำหนักการกดน้ำหนักที่มีนะครับ จากการนั่งลงไป ซึ่ง ตัวด้านหลังนี้มันจะโค้งขึ้นถ้าลองสังเกตดูมัน จะโค้งขึ้นข้างบนแบบนี้ ตัวนี้มันจะโค้งลงข้างล่างนะครับ สลับด้านกัน จุดหมุนก็จะมีตัวเสริมแรงที่เป็น glass fill nylon เหมือนกันตรงนี้นะครับ เห็นไหม ครับก็ช่วยประคองนะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆ ก็เป็นโลหะหมดเลย หนาด้วยนะเนี่ย ดูดิ ส่วนฟุตเขานะครับ ก็เป็น glass filled nylon เหมือนกัน มีฟุตกันลื่นตรงนี้ด้วยนะครับ มีมาจุดหมุนทั้งหมดทำแข็งแรงมากเลย แล้วก็สีก็เป็นสี powder coat สีดำนะครับ ก็เสริมแรงทั้งนอกทั้งในกันกระแทกกันแตกนะครับ จุดหมุน ส่วนผ้าใบนะครับ หรือว่าเป็นตัวผ้าที่รองนั่งเนี่ย มันจะเป็น ผ้าตาข่าย ไนลอนนะครับ ชุบยางเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องโดนความชื้นน้ำอย่างเช่นตังลืมไว้นอกเต็นท์นะครับ ฝนตกน้ำค้างลงเนี่ยราอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยขึ้น แล้วก็ มันจะรู้สึกนั่งแล้วมันไม่ อะไรไม่บาดก้นนะครับสำหรับคนที่ใส่ชุดบิกินี่นั่งชายหาดมีทรายมีอะไรพวกนี้ก็สามารถจะล้างแล้วเคาะทรายออกได้ หรือว่าถ้ามีน้ำก็ ตัวเปียกกางเกงเปียกเนี่ยเวลาเราใช้งานมานั่งเลยเนี่ย ก็กังวลเรื่องความอับชื้นแล้วก็ระบายอากาศได้เพราะลมมันพัดผ่านระบายอากาศได้นะครับ ส่วนจุดยึดต่างๆ ถ้าเราจะถอด service ก็เป็นแป๊กกระดุมนะครับเป็น button เราก็ดึงออกแบบนี้แล้วก็ถอดออกไปซักได้นะครับ นี่จุดตรงปลายตรงนี้ถ้าเราสังเกตดูมันจะเป็น มนมาตรงเนี้ยป้องกันมันทิ่มทะลุ ไอตัวผ้าใบหรือตาข่ายที่มีส่วนด้านในเนี่ยเขาจะเย็บเป็นพลาสติกแข็งนะครับ เสริมมาอีกทีนึงป้องกันเผื่อว่าอันนี้มันแตกหรือว่าหลุดเนี่ยมันก็จะไม่ทิ่มทะลุไอตัวผ้าออกมานะครับ ใส่ใช้งานก็ดันเข้าไปแบบนี้ แล้วก็มีแป๊กกระดุมแล้วก็ดันแป๊กกระดุมให้เข้าหากันแบบนี้นะบีบเข้าหากันแค่นั้นเลย มันก็จะไม่เลื่อนหลุดแล้วนะแต่จริงๆแค่เสียบไว้เฉยๆมันก็อยู่แล้วเพราะเวลานั่งเนี่ยมันจะรั้งนะครับ ส่วนจุดที่รับน้ำหนักต่างๆนะครับ ที่มุมด้านล่าง นะครับ มุมด้านบนเนี่ยก็จะมีการ reinforce หรือว่าเย็บ เสริมความหนานะครับ ตัวพนักพิงเนี่ยเวลานั่งเนี่ยสำหรับคนที่ตัวสูงเกิน 180 ขึ้นไปนะ185 190 เนี่ยเวลานั่งเนี่ยส่วนหลังหรือหัวไหล่จะอยู่แถวๆนี้พอดีนะครับ แล้วก็นั่งก็ศีรษะก็จะเลยพอดี แต่ถ้าคนที่ตัวเตี้ยแบบผมเนี่ย170 ลงมาเนี่ยนะครับเวลานั่งก็ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงไหล่พอดีช่วงนี้ช่วง Coleman ศีรษะก็จะอยู่ตรงแถวๆนี้หน่อยนะครับ ส่วนที่ระบายอากาศได้ดีมากก็จะเป็นส่วนแผ่นหลังนะครับ ทั้งหมดเลยเห็นไหม มาจนถึงก้นเลยนะครับ ด้านข้าง แล้วก็ตะเข็บต่างๆเนี่ยมีการเย็บซ้ำมานะครับสองชั้นเลยนะครับ เม้มมาดีเลย แล้วก็ตัวผ้าหรือว่าตัวตะข่ายที่พับลงมาเนี่ย มันจะเป็นการแบบพับลงข้างล่างแบบนี้นะครับ ไม่ได้พับขึ้นข้างบนทำไมทำแบบนี้ เพราะว่าเวลาเรานั่งลงไปเนี่ย ก้นเราก็จะถูไปกับแบบนี้นะครับ ถูลงมานะครับ ทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยโอกาสที่ตะเข็บมันจะปลิ้นขึ้นนะถ้าเขาเย็บด้านนี้ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับ เวลาเรานั่งมันก็จะถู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 มันก็จะปลิ้นตะเข็บมันก็จะหลุดนะอันนี้เขาก็จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ เพราะว่า มันอยู่บนทับล่างนะครับ ก็ดีเลยนะตรงนี้ก็เย็บ stitching มา แล้วขอบด้านนอกก็ จะเรียกว่าอะไรเขาเรียกกุนหรือเรียกอะไรเย็บขอบมาหมดเลยนะครับ ป้องกันการรุ่ยออกมาหลุดรุ่ยออกมานะครับผม ส่วน tag ก็บอกว่าเป็น Coleman นะครับ แล้วก็มีสกรีน Coleman ซึ่งใช้เป็นนานๆตรงนี้ก็จะดำแล้วหลุดอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส สีเท่าที่ผมเห็นก็น่าจะมีอยู่ 3-4 สีนี่แหละ เอ้ย2-3 สีนี่แหละ อันนี้เป็นสี beige นะครับ สีแบบเหมือนกากีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย แล้วก็จะมีสีเขียวมั้ง อีกอันนึงไม่แน่ใจว่าเทาหรือว่าดำอะไรนะครับ ผมว่า 3 สีนี้ก็เหมาะกับการใช้งาน outdoor แหละ เพราะว่ามันจะมีทั้งฝุ่นทั้งเขม่าอะไรพวกนี้จากการ camping นะครับ อันนี้ก็ แก้ปัญหาเรื่องความสกปรกแล้วก็รอยเปื้อนที่มีเกิดขึ้นขณะใช้งานได้ เพราะว่าถ้าเป็นสีดำไปเจอฝุ่นเจอทรายมันก็จะด่างขาวใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสีแบบนี้มันเลอะอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่มีปัญหานะครับ จุดยึดหมุดต่างๆเนี่ยทำออกมาแข็งแรงมากเลยนะ แน่นหนาดี นะครับ อาจจะไม่ใช่เก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ที่กระโดดทับได้นะ แต่ขาทั้งหมดเนี่ยดัดมา โค้งมาแล้วก็คิดถึงการรับน้ำหนักนะครับ จุดหมุนอะไรพวกนี้มันก็โอกาสที่จะแบะแตกอะไรก็ยาก แล้วก็บางจุดยังมี washer ไนลอนนะครับ เสริมมาด้วยนะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันกระทบกัน สังเกตดูว่ามันจะมีรอยขูดอยู่บ้างนะเพราะผมใช้งานไปบ้างแล้วนะครับ เป็นธรรมดา ส่วนองศาความเอียงของตัวเก้าอี้นะครับ ความเอียงของหลังนะครับต่างๆเนี่ยทำออกมาได้สำหรับคนที่นั่งแล้วเอนหลังหน่อยๆ แต่ถ้าเกิดเป็นนั่งหลังตรงเพื่อเล่นหมากรุกหรือว่านั่งคุยนั่งทำงานรุ่นนี้ไม่เหมาะนะครับ เหมาะสำหรับนั่งสบายๆเอียงๆ ความสูงระยะนะครับ นั่งกำลังสบายเลย แล้วก็ตัวกระเป๋าสำหรับใส่ของเนี่ยมีด้านซ้ายด้านเดียวนะครับ ถ้าคนที่นั่งใช้งานก็อยู่ทางซ้ายมือ จะมีช่อง 3 ช่องนะครับ ด้านนอกมี 2 ช่อง ซึ่งใหญ่ขนาด ใส่วิทยุ ได้พอดีนะครับ จะเป็นโทรศัพท์มือถือ power bank หรือว่าเป็นกระป๋องเบียร์น่าจะใส่ได้อยู่นะครับ ด้านหลังก็เป็นช่องที่กว้างกว่าแบบนี้ เสียบได้ หลวมๆเลย แล้วก็ยังมีช่องด้านในด้วยนะครับ อยู่ข้างในแบบนี้ เป็นช่องเดี่ยวเลยใหญ่เลยนะครับสำหรับใส่อะไรที่เราต้องการจะเก็บ อย่างเช่น บางทีเราอยากจะให้อยู่ชิดตัวเราเราก็พับเข้าข้างในแบบนี้ แล้วก็ใส่วางไว้แบบนี้ได้ เห็นไหมเวลานั่งลงไปก็แก้ปัญหาเรื่องของหล่นระหว่างนั่งอะไรพวกนี้นะครับ สบายเลยอยู่ข้างใน ใส่แผนที่ใส่เอกสารใส่อะไรวางอยู่ข้างในแล้วเรานั่งก็ชิดตัวเราจะล้วงก็หยิบจากข้างในได้นะครับ หรือจะเป็นการฟลิปกลับมาแบบนี้ก็ได้นะ แต่มันจะอยู่ด้านในอย่างนี้ เวลาจะหยิบก็ต้องฟลิปขึ้นมานะครับ หรือว่าจะต้องเข้าจากด้านใน ซึ่งคนที่อาจจะแอบล้วงก็ต้องล้วงจากด้านหลังแบบนี้ นะครับ ก็สะดวกดีมีด้านซ้ายด้านเดียวด้านขวาไม่มีเสียดายเหมือนกันทำไมเขาไม่ทำด้านขวาผมไม่ทราบนะทำไมเขาทำด้านซ้ายไม่ทราบเหมือนกัน แล้วมีแค่ด้านเดียว แต่ว่าถ้าจะไป mod เองอนาคตก็ไปเย็บเพิ่ม หรือว่าไปหาอะไรใส่เพิ่มก็น่าจะได้อยู่นะครับ ก็เป็นเก้าอี้ที่นั่งสบายมากเหมาะกับการเอนหลังระบายอากาศโคตรดี องศานั่งก็ดี เหมาะกับการใช้ camping นะครับชายหาดอะไรแบบเนี้ยได้หมดเลย หรือจะนั่งในบ้านก็ได้สำหรับคนที่ไม่ต้องการจะซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรที่มันเกะกะมาก ไม่ใช้ก็พับเก็บได้นะครับ นี่คือ Coleman ชื่อรุ่น ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ไปดูชื่อคลิปแล้วกันนะครับ ให้ใน description และ pin comment ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วจะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับ ราคาไม่แพงนั่งสบาย นี่เป็นเวอร์ชัน Japan นะครับ เวอร์ชันญี่ปุ่น เพราะว่า เวอร์ชันทั่วไปมันจะเป็นผ้าทึบ อันนี้เป็นผ้าตาข่ายครับ